ลูกมันเห็นลูกมันไม่เคยเห็นพาขึ้นไหนบุแม่มันเบิดซื่อๆแต่ลูกมันเห็นแล้ว มันเลี้ยงใส่ข่อย นี่ เนี่ยมือนั่นเนี่ย นี่ นี่คุยมันไปเลยนี่มันไปแล้ว นี่มันไปแล้วเนี่ย นี่ เนี่ย
ขาเดินกลับครับ บิณฑบาตโปรดสรรพสัตว์
นี่ก่อนที่เขามาปลา
ขาเดินกลับเจ้าถิ่นจ้องมองหาเรื่องครับ
ก่อนที่มันอยู่กับงูนี่มีบาด
โอ้ อันงูนี่เรื่องจริงแม่นบ่เนี่ยอาจารย์
สวัสดีชาวโลกเจ้าถิ่นสวัสดีชาวโลกเนี่ย
แม่น
โอ้
หามองหาเรื่องจ้องหาเรื่องแล้ว
โธ่
แม่กับลูก
เห็นตัวงู ปูดอาจารย์ไทยท่านบ่
โอ้ยท่านจังได๋ก็หัวดงพุ่นน่ะ
เจ้าถิ่นหา
ที่
เขา
เรื่องโดย
ตื่นคือกันบ่
โอ้ยเขาบ่คิดว่าเขาสิหัวได้ก็หัวได้เนาะ บาดกับบักนักๆยามแต่ว่าเบามือหึงก็เบิ่งรุ่นน่ะ
จีวรบินเลยแม่นบ่
โอ้ยหัวดงแล้ว
เน้นตัวใดครับพระอาจารย์
ฮะ
เน้นคู่ใด
กูตึง
92กันบ่ครับ
แม่น
กูตึง
คู่เทิง 92
กูถึงคือ 92นี่แล้ว
สามตัวนี่ ทำนั่นล่ะมีหยังหลายอยู่ อุ้ยนอน
ปัดก้อนกันน้อยๆแค่
ฮะ
เท่านี้
วัน
อุ้ย สิให้ไปเอาทั้งหลาย ก็ได้ซ้ำนั่นเขาซ้ำนั่นตัว
ค่ะ
บางทีเขาก็ ได้ สองตัวสามตัวก็บอกว่ากูสุดท้ายมากก็บ่เห็นผู้ใดมาก ก็บ่ได้ถ้าข่อยก็บ่ได้
โอ้มันถูกแล้วแม่อาจารย์44น่ะมันก็ถูกแล้วล่ะ
โอ้มันบ่ทันได้สะใจ
เพราะท่านได้สามตัวบ่
เท่านี้ให้ไปเรื่องมันเดียวอยู่หั่น
งวดนี้สาใจไปนี่อาจารย์
ฮะ
งวดนี้ ชุดนี้
พอแล้ววันนี้สะใจแล้วนั่น
สะใจแล้วเนาะ
ก็หัวได้แล้วนั่น หัวตั้งแต่คุยเลยข่อยพี่ละ โอ้ยคันแม่นคือจังมื้อนี้ที่แม่นข่อยลงอยู่หั่นเลยล่ะ นักนักเนี่ยมื้อนี้
ไปจังไดค่อยไปให้กล้วยได้ไรล่ะอาจารย์
โอ้ยมันเที่ยวมันก็ เขาเจ้าก็บ่ปล่อยมันหนีดอก พุ่นก็ต้องว่าไปลำทางอื่นไปผุนไปผุนมื้อนั้นจังได๋จังเอาลงมาหนีบุ ก็ทางข่อยย่างบิณฑบาตทางข่อยเที่ยวประจำนี่เส้นนี้ไปข่อยก็ขึ้นเส้นนี้ลงมาข่อยก็ลงมาเส้นนี้เขาบ่เข้าหน้าวัดจักเที่ยดิ มันเป็นเส้นเก่าเขาเจ้า ให้เขาเจ้าผู้ได้เที่ยวนั่นเพิ่นได้อานิสงส์นำ ในโลกวิญญาณเขาเจ้านั่นน่ะ พยายามไม่เนี่ยเขาสเปซตากวดน้ำไปนำทางยังออกไปนี่ขากลับนำ เกิดตะบองพอตอนแม่จำความได้เท่าคู่มือเท่าเดี๋ยวนี้ ยังมาขึ้นข่อยสิจะไปข่อยก็ไปไฟบ่มีข่อยบูไปบึดปึ้งปืดไปหลวดบ่เคยเหยียบงูบ่เคยงูกัดจักเที่ย อันนี้มันยืนอยู่กลางแจ้งตรงนู้นกลางทางเล่นโทรศัพท์อยู่นี่งูลอดใต้งามขา
อ๋อ
เนี่ย อยากขอโทษ
เพิ่นมาให้โชค
ก็ติไปทำโน่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าขอโทษไปหาอาจารย์คนเดียวเพิ่นก็เลยบอกกันละ นั่นล่ะ
อืม
แต่ผู้อันที่เพิ่นมาบอกซี่ตัวเดียวงวดก่อนนี่เพิ่นบ่ทันมาแม่นบ่ค่ะ ผู้ที่มาบอกซี่นะ
ผี น่ะ
ผี
จ้ะ
ยัง
ยังบ่มา
แต่ กนาวัดนั่นก็ลงนะเขาว่าท่านได้ไปเบิกเขาว่าท่านได้ไปเบิกเพิ่นเขาต้องมาสอนขวัญหมู่บ้านนี่ มันยิ่งซ้ำ
อ๋อ
บัดนี้ผู้หญิง
เอ้ามีอีกบ่
โอ้ยไปวัดข่อยมุนนะแฮบอยู่ก็เห็นหมดนะ
โอ
โอ้บายอ้ยู่
โอ้ยก็ย้อนอยู่
ก็ได้ท่วงอยู่ว่าป้ายหยังก็ลดลงว่าซั่น
เออ
ตีห้าแล้วไม่ยิ่งมาตั้งแต่ระยองนั่นนะขี่บิ๊กไบค์มา
อืม ค่ะ
อืม
หูแล้วมันหูแต่มันลงแล้วนะข่อยบอกไปออกไปมันตาย
พากันท่วงอยู่อาจารย์มาว่างั้นเอ้า
อันป้ายคืออันนี้ติ
เออป้ายคือลงล่ะว่าซั่นเฮฮาละว่า
พ่อแม่นี่มันใช้งานนี่แม่ใกล้ๆเนี่ยสิฮอดบ้านมันเหรอ พ่อแม่มาสอนขวัญหมู่บ้านนี่ มาหาข่อยบ่พอบิณฑบาต
ป้ายทะเบียนเขาตัวใดล่ะอาจารย์
ถ้าแม่นเป็นหยัง ตะเกานี่เพิ่นสิบ่จอดหับข่อยดิแม่นี่เพิ่นสิขี่รถไกลรถไกลประจำ เมื่อวานนี้ยังได้ยังมาฮอด ปากทางข่อยสิเข้าทางนี้แล้วเพิ่นเลยจอดรถหับขึ้นรถมาเพิ่นจอดลง เขาเจ้ากำลังสิลงสอนขวัญพอดีเขาลงฮอดพอดีเพิ่นก็เลยเห็นเอ้านั่นนี่อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว เลยไปเฮ็ดให้เขาเจ้า ในต้นศาสตร์มัน
เพิ่นก็บ่มาว่าจังไดที่ผู้เพิ่นบอกเลข4ตัวเดียวให้อาจารย์หาใส่เนาะ หาใส่ให้แน่
ผี ก็กระดึงผีไตหงนั่นน่ะ
ค่ะ
อันไม่ยิ่งเนี่ยอันที่ลงนี่ กระรกหมาดำตัวบักใหญ่ว่าซั่น
อืมอ๋อ
เอาอีกแล้วอยู่มาท่านได้ไปใส่อยู่นั่นน่ะ
อืม
จองกรรมจองเวรอยู่หั่นล่ะนั่นน่ะ เหตุกรรมเหตุเวรอยู่หั่นล่ะตะกี้ข่อยก็ได้ไปอยู่รถขึ้นซอย ผัวกับเมีย ยังมื้อเช้าออกบิณฑบาตหงายท้องปังงางอยู่หน้าวัดว่าลบหมาดำซ้ำงัวว่าซั่นโอ้ย มันไม่ยิ่งมันไข้แง่มันดูมันแข็ง แง่เติบอยู่ตัวกระตับฉีก
โอ้
อ๋อ
ตับฉีกไม่ต้องว่าตายดอก นั่นดอก ว่าเดี๋ยวเขามาเห็ดน้ำมนต์นี่นะเดี๋ยวเห็ดตัวเขา ท่านได้หอบบ้างท่านเอาไปบ่ได้
ให้อาจารย์เน้นย้ำให้
นั่น
ตัวใดก็ค่ะอาจารย์
นี่ดีกับตัวนี้ดีแต่ละเอามาแต่ใส่72
กับตัดได้สาม
ออกจากหันแล้วครับ
ตัดอยู่ใน792แล้ว
ตัว
โอ้ย
นั่นเราว่าอย่างไรตัด เอา
อ๋อนี่อาจารย์
อาจารย์เอา
เอาไล่เมื่ออาจารย์ละ
ใช่ละบ่แม่นเที่ยวก่อนมันบ่พูดได้ว่าของไผตัวนี้มันตัวน้อยๆเนี่ย
นั่น
นี่ บ่ได้มันนั่นอุ้ยเนาะคือตัวมันนั่น
อะไรอาจารย์
แต่มี72 คือกัน
นี่นี่นะ
นี่คือกันละ
ฮะ นี่แม่นี่แม่นี่แม่บอกโอ้ยเพิ่นยังบอกอย่างเงี้ย
โอ้ 92
เนี่ย้
โอ
เอ้า
92
อุ้ยบ่ว่าไปหลายดีมันไปดิไปหลายปานนั้นอุ้ยเนาะ
อะไร 792
92 อันนี้ก็ยังมี
เอาแต่ 92 นี่บอก
เอ้ย
อยู่
792
ผู้ใดตั้งหลายดาว
มันบ่โอ้ยเนาะคือ
อัดใจปู79กับ72
เอาแต่92เท่านั้น79 72เดี๋ยวอาจารย์
792มันสิมาตรงๆ
บ่ต้องไปตัดหลายที่
ไม่ต้องไปตัดหลายใช่ไหมอาจารย์
โอ้ย
792 92โลด
ก็คือข่อยให้งวดวังหนึ่งข่อยบอกว่าต้องกลับดอก เห็นบ่หั่น
นั่นเด้งวดบางนึงยังตัดเด้
ตรงๆเลย
นี่งวดบางนึง
อาจารย์มันยังถือ
บอกว่าบ่ต้องกลับดอกน่ะเห็นบ่นั่น ซีๆมันสิไปกลับเฮ็ดหยัง
นี่งวดก่อนพี่น้อง อันนี้งวดก่อนนะครับ
เออ
งวดก่อน
อันงวดก่อน
วันที่ 30
โอ้ อาจารย์กันไว้ก็ได้อาจารย์กันไว้72กับ79น่ะ
นั่นล่ะ
เอาเข่งๆขึ้นแต่92นั่น เราให้ตั้งหลายดาว ขั้นเขียวแห้งอาจารย์ก็ได้
92 ให้ยักดาวล่ะ
5 ดาวพุ่นน่ะ
5ดาวบ่โอ้โรงแรม5ดาวเลยตอน
แม่น
92 5 ดาว
ขึ้นสูงสำดีน
ขึ้นสูงซ้ำ
เฮ้ยหอเนาะหอดงเว้ยหน่อยงูขึ้นตาหน่อย พาหอดงเหรอสะพายบาทพร้อมสะพายยำ บิณฑบาตครับบิณฑบาตครับซำดินั่นน่ะ
ไฟอยู่มันบ่สะ
ฮะ
บาทบ่สะบ่แตก
โอ้ยบ่เหลียว ถ้าเขาจะมือนี้นั่นโอ้ยอีหลีเลยบาททับแพ้มื้อนี้
มัมได้เป็นบ่อาจารย์
หนักแล้ว มื้อนี้
โอ้
เขาได้มาส่งกวนเที่ยวนึง บ่ได้พายยางไม้เที่ยวนึงยางมาฮอดวัดเลย บอกแล้วบ่มีผู้ใดมาส่งหรอกบ่สนใจเขายางเอาเลยดิก็สัจจะบ่ อู้
ค่อยไล่แล้วบ่พ่อยังมางูหลอดงามขาอีกเนาะ
งูหลอดงามขาอีกล้องมือตัว
หลอดงามขาพระพระกับเจ็ดเนาะ
โอ้ย
ขั้นเขียวอีกแล้วอาจารย์ขั้นเขียว
หวยเครื่อง
บน ล่าง
โอ้มีทั้งลุ่มน้ำตีบะนี่
ตะลุ่ม
ตะลุ่มตะลุ่มพี่น้อง
ตะลุม40
ขันมือตั้งรางออกงวดนี้ครับคำมันเอาอยู่ในกระดาษแผ่นนี้นี่ รับประกันมุจะได้ไปหาเขาอยู่ในป่าอ้อยบ่
เอ้าก็สิให้ไปหาในป่าอ้อยล่ะอาจารย์
โอ้ยยืดระเบิด
มันสิบ่มีหม่องอยู่บ่
แต่กุฏิข่อยอยู่ดีๆก็มันเขามาเผาเลยเขาหูอยู่ดิมันเป็นไฟไหม้เขามาเผา บ่ปากบ่บอกซื่อ
ล่างหางเดียวเลยบ่40เอา
เดี๋ยวเขียนล่างให้เด้อพี่น้อง
ตัดหลอกไหม
อาจารย์เพิ่มเติมให้ ที่จริงแล้วบนน่ะเราอยากให้เอาแต่92นั่น แต่ว่า หัวล้านเลื่อนเพิ่น ได้ตัดกันไว้ก็ได้ดอกเนาะอาจารย์เนาะ72กับ79นะ
ข่อยชี้เป้าให้ หรือก็คือข่อยชี้เป้าให้นะเข้าใจบ่
ค่ะ
อืม นะ อืม อันนี้เขาเขียนคือขีดให้เองเขาวงให้เองลงมือเองเดี๋ยวก่อนนี่เขายังชี้ให้ ชี้ให้ซื้อเดี๋ยวก่อนน่ะเดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวนี้ ลงไล่มือให้เองพร้อม อืม
แขนสองงอ